สวัสดีครับผมจัดให้นะครับผมปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ crossover นะครับหลายคนกำลังใฝ่ฝันอยู่เลยนะครับ เราอยู่กับเจ้า Toyota Yaris Cross นะครับผมตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า Hybrid Premium นะครับเป็นตัวรองท็อปแล้วนะ Option ให้มาเต็มจากโรงงานเลยนะครับผมตัวรถนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี นะครับโคมไฟหน้าเป็นสีดำจากโรงงาน กระจังหน้านะครับเขาจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่เลยนะ จากโรงงานครับลูกค้า แล้วก็มีชุดสเกิร์ตให้รอบคันจากโรงงาน สวยมากลงตัวมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาจากโรงงาน มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับผมล้อเขานะครับจะเป็นก้านสีเงินดำนะ มีมิติเลย เขาจะมีชุด คิ้วตรงข้างประตูแล้วก็คิ้วตรงขอบล้อให้นะครับผมดูลงตัวเลยครับลูกค้า เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากเลยนะ ผมบอกเลย นี่มีตัวแผ่นกันกลิ่นให้เรียบร้อยนะครับผมโครงสร้างรถนะครับ ใหม่ขนาดนี้เดิมทุกจุดแน่นอนนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่แผ่นกันกลิ่นสามารถสไลด์ปิดได้นะครับ แล้วก็มีที่วางของให้ ตัวนี้มีถาดวางของให้แล้วนะครับผม เยี่ยมสุดๆ ลูกค้า ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ crossover เล็กขนาดเล็ก เอาไว้ใช้งานแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับผมเบาะของเขานะครับผมเป็นหนังสีดำนะครับ มาจากโรงงานด้ายสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงแถบตรงคอนโซลก็เป็นแถบสีน้ำเงินนะครับผม นี่นะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับผมมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ มี auto brake hold ให้นะครับ จอแอร์ดิจิตอลนะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์ไมล์เพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม Option แบบเต็มๆนะครับ มี traction control นะครับ แล้วก็มี อี วี Mode ให้ด้วยนะครับ สวยขนาดนี้นะครับ ลูกค้ารับไปเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ จัดสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับสำหรับแฟนเพจ iCar นะครับ รับไปเลยฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่เลือกรับประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับ ราคารถจะเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับ ถ้าสนใจก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสำหรับเจ้า Yaris Cross นะครับ หนึ่งจุดห้า Hybrid Premium นะครับ สีน้ำเงินรถมือเดียวปี สองพันยี่สิบสี่ แท้ๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ